รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.ล้านนาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ล้านนา 2566
คณะผู้บริหารและคณาจารย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้าร่วมพิธีเปิดนิทรรศการ องค์ความรู้คุณค่าสาระของวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในเทศกาลปี๋ใหม่เมืองประจำปี 2566 ในวันที่ 12 เมษายน 2566 ณ วัดโลกโมฬี จังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการ สืบสานประเวณีปี๋ใหม่เมืองวิถีไทย ฮ่วมใจ๋สู่สากล เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับประเพณีปี๋ใหม่เมือง เช่น การสาธิตการแต่งดาคัวดำหัวแบบฉบับของชาวเชียงใหม่ การสาธิตการตัดตุงจากเครือข่ายเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และทราบข้อมูลความเป็นมาต่างๆของประเพณีสงกรานต์ในแบบฉบับล้านนาเชียงใหม่ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก และในวันเดียวกันนี้ ศูนย์วัฒนธรรมศึกษา มทร.ล้านนา ยังได้จัดโครงการส่งเสริมวัฒนธรรม ครัวกิ๋นครัวตานสงกรานต์ล้านนา ประจำปี 2566 โดยมีการบรรยายเกี่ยวกับเครื่องบูชาล้านนา และการจัดของดำหัวตามประเพณีล้านนา รวมถึงการสาธิตและลงมือปฏิบัติการตัดทำตุงช่อและตุงเทวดา โดยมีคณาจารย์ บุคลากรและผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ณ ศาลาราชมงคล มทร.ล้านนา และช่องทางออนไลน์ ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน